โหตรงนี้ลูกปลาบานเลยอ่ะ แต่ผมไม่ได้เอาโยมานะ หมึกหอม
เร็วๆ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเงียบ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 ไว้เงียบเงียบไว้นี่หมึกหอมครับไซส์สวยด้วย เปลี่ยนสีแล้วครับเปลี่ยนสี
แดกแน่ดำๆอย่างเงี้ยแดกแน่
ดีครับวันนี้เรามา เดินเกาะกันบ้างนะฮะก็ลักษณะเกาะก็เป็นอย่างนี้ครับ เกาะช้างอยู่โน่น เราก็เกยเกยหัวหาดเลย แต่ว่าตามชมกันครับ แฮวไม่แฮวไม่รู้แต่ว่ามาพักผ่อนครับผม นี่ครับเดินลุยกันมั่ง นี่ ครับผมเดี๋ยวตามชมเดี๋ยวเอาของขึ้นเรือเอาของลงก่อน แล้วครับตอนนี้ก็จะเตรียมอุปกรณ์เป็นที่เรียบร้อยก็เตรียม เตรียมลง ลงตีกันไม่รู้ว่าจะเป็นหมายไข่เค็มหรือเปล่า <laughs> ไข่เค็มแน่นอนใช่ไหมโอเคเดี๋ยวมาตามชมครับ
ไข่เค็มแน่นอน ไข่เค็ม
<laughs> เลยเลยก็ อย่างเงี้ยฮะ สวยๆลมมาจากทางนี้อ่อยๆเอื่อยๆลมเย็นๆลมมาจากทิศตะวันออก แต่คลื่นเดิงมาจากทิศตะวันตกครับ มันจะมั่วๆหน่อย มาตามชมไหมครับ นี่ครับ ใช้สีธรรมชาติดีกว่า ผมเห็นเมื่อวานมันจับสีธรรมชาติดีๆ โอ้โหต้องเดินกลับมาถ่ายเขาอะ
นี่จ้า
โดนแล้วอะ
มาที่สองมาที่สอง
ไม่ ไปที่สองอีกแล้วอะโอ้โห
วันนั้นก็มาที่สองนะ
เออ
เออตัวใหญ่อ่ะ
เนี่ยดูดิจุ๋ยจุ๋ยจุ๋ย จุ๋ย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 
เฮ้ยเมื่อกี้วัดไม่ทันพี่แม่งกระชากเลยเออ
เหรอ โอ้โหตรงหน้านี่นะ
อืม
เฮเคไม่ต้องเดินแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเปิดซ้ายเดี๋ยวเปิดซ้ายหาที่วางก่อน
ไม่ทันแล้วพี่หลุดแล้ว
ไปเก็บโทฟี่ตรงปลายแหลม โหโดนสร้างกระแสตรงนี้เลยก็ต้องตามเขาหน่อย เอาครับ
ขวาแล้วพี่
นิ่งๆวันนี้เลือกโยโซริเพราะตีดันลมดี
เมื่อกี้แม่ง
พาตาพาตาฮะผมชอบเพราะมันดันลมดีดี
ตัวแรกวัดไม่ทันแม่งกระชากเลย
เหรอ โอ้โห เฮ้ย
สัตว์อยู่
ยังอยู่ปะ
ยังอยู่ยังอยู่อยู่
ฝูงนี้ยังอยู่ครับ
ตรงนี้ยังอยู่
เอาเอามาดูกัน ช่าง
จับข้างนอกเลยนะพี่ขยับสามสี่ทีจับจับเลย
เหรอโอเค เราก็ต้องดันลงไปสิ <laughs> เออครับผมพอดีพอดีไข่แตะ
ดันลงไปหาหน่อยพอแล้ว
พอดีไข่เค็ม ตีชายฝั่งก็ต้องมีไข่เค็มกันบ้างครับผมเฮ้ยโหลมพาเลี้ยว เหลเหลเหล จะโดนโฮอินวันไหมเนาะ ที่เปิดที่เปิดหน้าลอกแล้ว โหดูหมึกบ้านเขาจริงอ่ะ
มึงจับใคร โดนโดนแล้วอ่ะ อ้าวไอ้บังก็โดน
ใช่โดนนี่แล้วพี่พันกัน เอาทางนู้นทางนู้นก็โดนทางนี้ก็โดนโอ้โหดึงดึงมือขึ้นฝั่งก่อน นี่ครับนี่ครับโอ้ย โอ้นี่ครับหมึก โอ้โหโดนกันทั่วหน้า เห็นมาผมไอตัวเนี้ยเด่นแต่เมื่อวานและสีธรรมชาติผมแนะนำเลยนะกินดีโอ้โหแจ่มครับผม เละ ดึงดึงดึงถอยหลังดึงถอยหลัง อ่านี่ครับโอ้โห เชือกสมอลงน้ำจ้ะ นี่ครับ แต่กล้องยังไม่ได้เท่าไหร่นะครับขออนุญาตถ่ายก่อนเพราะตกหมึกคือการพักผ่อนครับ บรรยากาศชิลๆพักผ่อนอย่างนี้ครับวันนี้ ดูครับโอ้โหวัดกันสนุกหนาน หมึกจะไซส์ไม่ใหญ่นะครับ พอสนุกสนุก
หมดฝูง
ไม่น่าหมดหรอกเลื่อน มันเหลมันเหลไปเดี๋ยวรออันใหม่มา
เลือด ไหลตามน้ำมาแล้ว
คือน้ำมันจะดันอย่างเงี้ยครับมันจะหมึกมันจะไหลมาตามน้ำ ตีตั๋วกันไว้ นะครับ มา ตรงนู้นดีฝ่ายเฮ้ยสวยใสสวยทุกตัวเลยเว้ย เออโห โหนี่เห็นมาสีนี้ยังจับดีจริง งามอ่ะ โอ้โหไอตัวแหกมาด้วยนะ ตัวแหกไปแล้วนะเห็นไหมฮะกอดมาเลยเนี่ยมีตัวกอดนะโห ก็บานไปเลยโอ้โห สุดยอด เป็นแหลมมันจะเป็นอย่างเงี้ย
อ่าเป็นสัน
เป็นสันนะลักษณะอย่างเงี้ยผมตกบ่อยจะเป็นเงี้ยปลายแหลมแล้วเป็นสัน ตรงเนี้ยจะมีกระสันนอกอ่ะ
จะสันนอก
ตรงแหลมเนี่ย
สันนอกจะใหญ่
เออ
ข้างในอาจจะเล็ก
ใช่สันที่หน้าเปิดน้ำไหลเข้าอย่างเงี้ยจะใหญ่ส่วนไอ้สันเนี้ยที่หมึกสู้น้ำไม่ไหวจะตัวเล็ก
ใช่ ตัวเล็ก
นี่อะไรนะตกปลาจนเสียสติไปแล้ว
โอ้ยไปหมดแล้ว
<laughs> เร็วๆเร็วๆนี้อะไรนะบอกกระพง
บ่อพงครับบ่อพง
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ยังไม่มีชื่อ
เอ้ย
อุบไว้ก่อน
อุบไว้ก่อน
เร็วๆนี้
เร็วๆนี้ เตรียมครับแถว แถวอะไรนะ ชาเชิงเทรา
เออฉะเชิงเทราใช่ใช่
เออชาเชิงเทรารอ
นิคมเวลโก
นิคมเวลโกใกล้นิดเดียวด้วยอ่ะโอ้โห รอชมรอชมเฮ้ยเราไปรอเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปส่องกันอยู่แล้วครับ ลุยกันต่อตอนนี้
ไข่เค็ม
หมายไข่เค็ม ท่านผู้ชมบอกผมติดเรือไปแล้วเอาจริงๆก็ติดเพราะว่าไม่ต้อง
ขี้เกียจเดิน
<laughs> กลัวคือขี้เกียจขี้เกียจเดินอ่ะแต่ว่าอย่างเงี้ยบรรยากาศแบบเนี้ยแม่งก็
โคตรมัน
โหโคตรมันโคตรสุดยอดครับ เอาแล้วแต่สะดวกครับ ลองขออภัยด้วยผมคนตกอายุอานามเยอะ <laughs> ก็เลยติดเรือ <laughs> หวดบนเรืออย่างเดียวแต่ไม่ได้มายืนงี้ก็โอ้โหครับ สนุกครับ เดี๋ยวยังไงผมทิ้งเบอร์ไต่เรือไว้ให้ครับถ้าจะมายืนตีบนเกาะหรือตีชายอ่าพาตีเดี๋ยวผมก็ติดต่อครับ ไต่เรือไว้เองครับ เขามีชุมชนเขาอยู่ โอเคครับลุยกันต่อราคาไม่แพง
ราคาไม่แพง
แนะนำว่าหัวน้ำเช้าหัวน้ำเย็นครับกลางวันนอนแอร์เย็นๆเชื่อผม
ประมาณนอนได้เลยครับ
เออ นี่แหละมือสายสวยมันจะดืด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 งี้แหละเป็นจังหวะ ถ้าปลามันต้องตึ๊ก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 ที มาแล้วครับ หมึกซันเซ็ต อืม ใช้มาแล้วครับ ตกหมึกชายฝั่ง งามงามเย้ หมึกเกาะช้างครับผม หมึกเกาะช้างเนาะแจ๋วแจ๋วเลย สุดยอดไปเลย <laughs> ครับ อ่ามีความหวังอย่างนี้สนุกสนานกิรเต
<laughs>
กิรเต
เราชวนคุณแล้ว
หมึกชายฝั่งนะเจรเต
<laughs>
ครับลุยกันต่อ แค่นี้ก็มีความสุขแล้วครับดูไซส์นะขนาดนี้งามๆ อ้วนๆนี่ครับหมึกมาตรฐาน นี่ครับ มีถ้ำลอดด้วยอ่ะ เฟี้ยว หมึกถ้ำมีไหมวะ มาลองไปแหลมกันดูครับ ทำสูตร ของเรา หยอด ตรงนี้น่าจะเป็นแอ่งนะเพราะถ้ำเป็นลอด มาลองดูครับ เดี๋ยวลองตรงนี้ แต่ตรงเนี้ยน่าตี สีขนประมงจังเลย ลองหย่อนหน้าถ้ำเลยครับ ตรงนี้เป็นถ้ำถ้ำลอดเข้าไป ลองมีตัวเข้ามานอนไหมเข้ามาหลบไหม หย่อนดูครับ ย้ายหมายย้ายหมาย อันนี้ตรงนี้พอละ นี่ ครับเดี๋ยวขึ้นเรือแล้ว ครับผม ตกปลาคือการพักผ่อน ตอนนี้เรามาอยู่ที่สะพานอะไรนะ
บางเบ้า
สะพานบางเบ้า
บางเบ้าจ้า
เออ นะพระเอกผมทั้งนั้น ที่นี่ที่ที่นี่ติดเรื่องนะ ค่าจอดรถแม่งแพงมาก ให้ดีนะจอด
กี่บาท
ผมโดนไปคันละหกสิบบาท
สามชั่วโมงด้วยนะ
สามชั่วโมงด้วยเหรอ
ไม่ใช่ยาวๆเดี๋ยวฟ้องสคบด้วยเดี๋ยวก่อน
เอาเหรอ
เออ
เดี๋ยวก่อน
<laughs> เอาละเดี๋ยวไปดูกัน ว่าจะโดนปลาจีหรือเปล่า ไป เดี๋ยวลุยลุย
นี่
นี่
เฮ้ย
เดี๋ยวเรา พาแนะนำตลาดบางเบ้าเลย
ยังไม่เคยมา นี่มาครั้งแรก
เหรอ มีอะไรบ้างที่เห็นเห็นก็ร้านดำน้ำเนอะ
เขามาดำน้ำกันแล้วก็ เห็นเขาถือคันเบ็ดมาทุกคนเลย
อ๋อ นี่ไงเราก็ถือ
เราดำเหมือนกันแต่ดำแดด
เออ เราก็ถือคันเบ็ดไป โอ้พอข้างในเป็นตลาดครับ
มีมี
เปิดวัดอุณหภูมิ
วัดอุณหภูมิ
โอ้โห ผ่าน เฮ้ย มีขนมด้วย ยี่สิบบาทเองอะ
เขาอยากกินอ่ะ
ซื้อดิ เอาตังค์มาเปล่า เออ เดินซื้อไปต้องเดินไปเรื่อยๆ อ่านั่นครับ เรียบร้อย นี่นี่ นี่ นี่ อย่างที่บอกไว้เป็นไง คนละครึ่ง มีคนละครึ่งนะ
คนกินไหมพี่เนี่ย
อืมใช่ รับไม่ได้ สลิงช้อนดีกว่า
ไม่กินเบ็ดอะเนาะ พี่ไปตกหมึกเหรอครับเนี่ย
ว่าครับอันนี้จะไปตกปลาปลาทู โอ้โห
กระโดดเลยมาล่ะ
โอ้โหสะพานอะไรนะ
สะพานบางเบ้า
โอ้ยเกาะช้างครับเกาะช้างบางเบ้าสำหรับใครที่ชอบอาจีนะบอกเลย
เต็มคอพี่เอ๋ย
ดูเนี่ยดูนี่นะเดี๋ยวนี้นะ
เต็มคอ
แน่นๆนะไซส์ไซส์อย่างนี้ทอดโคตรอร่อยผมบอกเลยครับ เอาครับ
ครีมก็ไม่มี
มันแล้ว เออว่ะ คีบนู่นไงยืม
พี่แล้ว ยืมก่อน
มีคีบไหมครับยืมหน่อย
มีครีมไหมครับ
เอามาดิจะตั้มถอดให้
มองไม่เห็นตัวเบ็ดอ่ะ
คือเลยอ่ะ
มิดเลยอ่ะ
โอ้โห
โอเค
เอาวางไว้ก่อนเดี๋ยวเทเขา
ครับ
อ่ะ ขอบคุณครับผม แหมกินซะลึกเลย เอาเอ้ยอยู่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  อยู่อยู่อยู่เฮียเอ้ยไม่ติด จะขึ้นผิวน้ำแล้วกดวืดเลยแม่ นี่ นี่นี่นี่ ไอ้นี่ สะพานบางเบ้า อยากให้มาลองอาจิกันนะครับ สุดยอด งามๆอ่ะ ไปไปแล้วเว้ย ไม่อร่อย
เก่าแท้ด้วยครับเก่าแท้ด้วย
อย่างน้อยเนี่ยนี่เก่าแท้เก่าแท้
เก่าแท้ด้วย
<laughs>
ว่ามันมันไม่กดวะอ่า
จริงๆมันต้องตามมันไล่เล่นใกล้ๆผิวน้ำเล่นตั้งแต่พื้นเลย
ไม่มีว่ะ แปลกว่ะ
ฝูงไม่ใหญ่ไหม แต่ผมไม่ได้เอาโยมานะ หมึกหอม
เร็วๆ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเงียบเงียบ
ปัดอยู่
เงียบเงียบไว้เงียบเงียบไว้นี่หมึกหอมครับไซส์สวยด้วย เปลี่ยนสีแล้วครับเปลี่ยนสี
แดกแน่ดำๆอย่างเงี้ยแดกแน่
เออเปลี่ยนสีครับเดี๋ยวผมถ่าย โยนโยนเบาๆนะโยนเบาๆลงไป กลัว
รู้แล้วตอนนี้กลัวเว้ย
กลัวโย กลัวโยว่ะวิ่งจู๊ดเลยอ่ะ
กลัวโยว่ะ กลัวหรอกถอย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 
ไป
ปล่อยไหลไปปล่อยไหลไปข้างคัน
ไปอะไรไปครับไปขึ้นทางนู้นไปขึ้นทางนู้นตามเอาขึ้นให้เอาครับเอาครับ อ่าตามมาครับ
เฮ้ยเบนกดหนวดเลยยกได้ลูกเต๋า
ครับ ตามตามมา
เบนกดหนวดเลยบางยกเลย
เดี๋ยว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 จับดีกว่า
โอ้
จับดีกว่าจับดีกว่า จับดีกว่า ครับ เฮ้ เฮีย
ตาวิ่งด้านหนีนะ
โอ้โห ดูนี่มันยิงใส่ขาใช่ครับของสวยๆครับ เฮ้เฮ้มึกน้อยของผมเขาเล่นกูแล้ว <laughs> เล่นกูแล้วเดี๋ยววินเวียนเหลี่ยม
จะใครเอาปลาทูมาตากแดดวะ
เออ
อืมโถ
สวยๆครับสะพานบางเบ้านะครับไม่ได้มีแต่อาจิ มาเดินงงๆก็ได้หมึกเหมือนกันเย้เก้ลูกพระเอก
หมึกน้อยของผม
พระเอกกูจริงเลย โอ้ย เนี่ยมาถ่ายรูปเล่นกันแล้วครับ
แปด
เอาก้าวมาก่อน
กล้าหนีแล้ว
ก้าวลงมาเดี๋ยวเขาถ่าย
โอ้โห ครับผมจากเมื่อวานน้ำน้อยที่โชคดีรีสอร์ทครับ วันนี้มาตีใหม่ รอน้ำเยอะๆหน่อย มาดูวันนี้จะได้หรือเปล่า ครับ เหมือนกับจริงๆอ่ะอ่าน็อตตีได้เหมือนแต่วันก่อนนะครับแต่ผมไม่อยู่ถ่าย อ่านี่ตัวเล็กครับน่ารักน่ารัก
ลมแรงแรง
ลมแรงครับวันนี้ ครับผมเดี๋ยวก็ปล่อยน็อตเขาตกกันต่อครับเดี๋ยวผมก็ จะกลับแล้ว ครับ บรรยากาศสุดชิล นี่ตัวนี้ตัวนี้มาตัวนี้เขามาจริงตัวนี้เขามาจริงนี่ยิงแฟตบูท ที่นี่สีธรรมชาติเด็ดจริงครับ ครับขอบคุณที่ติดตามรับชม กับทริปนี้นู่นพระเอกพระเอกพระเอก รอบนี้ สนุกสนานพักผ่อน ดีๆครับบรรยากาศสุดชิล ทริปหน้าไปไหน